ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะ นำโดยนางพัชรีวรรณ ศรีมาขันธ์ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาภัทรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณวัดเกตแก้วสามัคคี และร่วมพิธีวางพุ่มทองพุ่มเงินจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพัชรีวรรณ ศรีมาขันธ์ เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ฝ่ายความสงบครั้งที่ หก ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในเวลาเดียวกัน มอบหมายให้นายวิทยวัฒน์สุรมาศ ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันทุกตำบล ครั้งที่ หก ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดสิบ ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ หอประชุมอำเภอศรีรัตนะ วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมการทำเข็มกลัดจากผ้า การทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพัชรีวรรณ ศรีมาขันธ์ เข้าร่วมงาน Spirit of Success เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ตามแนวคิดวงจรอาสาสมัคร สรรหาพัฒนานำไปใช้และเชิดชูเกียรติ ณ ศาลาพระเกี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน เรียนดีมีความสุข ปลอดยาเสพติด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพยาบาลวิชาชีพเป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรเข้าร่วมโครงการพลังบวร จิตอาสาพัฒนาสถานที่ราชการ วัดโรงเรียน และชุมชนอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนโชติพันธ์วิทยา วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินโครงการภาษาไทยคู่คุณธรรม สืบสานประเพณี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ประกวดพานประเภทสวยงาม และประเภทสร้างสรรค์ สอง ประกวดคัดลายมือ สาม ประกวดบทร้อยกอง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ หมู่บ้านศีลธรรมอำเภอ อำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ร่วมออกหน่วยบริการประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการจัดกิจกรรม บรรยายความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย กิจกรรมการทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ กิจกรรมพับเหรียญโปรยทาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ณ โรงเรียนโชติพันธ์วิทยาสามัคคี วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินโครงการพัฒนาผู้เรียน บูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัล ในการส่งเสริมความปลอดภัยจากยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรศรีรัตนะ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในหัวข้อ การส่งเสริมความปลอดภัยสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ภายใต้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพัชรีวรรณ ศรีมาขันธ์ เข้าร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่สถานศึกษาที่มีผลงานการดำเนินงานยอดเยี่ยม ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีนายอนุพงษ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีและในห้วงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะ ดำเนินการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ ทุกวันศุกร์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีรัตนะ มุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต